สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นของวันที่ 10 ตุลาคม 2564 นะคะ มะลิก็ได้นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้เริ่มลงคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับโชคลาภในวันนี้นะคะ จัดให้ตามคำขอของท่านผู้ชมนะคะ มีท่านผู้ชม FC สอบถามเข้ามา เกี่ยวกับโชคลาภตัวเลขยันโชคลาภนะคะ มะลิก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะ ที่ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล ท่านได้เมตตาให้นะคะ เป็นลายมือของท่านเองนะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ในช่วงนี้ปู่ท่านไม่ค่อยสะดวกนะคะ ปู่ท่านท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจนะคะ เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะ ปู่ท่านก็เก็บตัวเงียบๆของท่านนะคะ ท่านก็เมตตาเขียนเลขยันให้นะคะ หางเดียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับงบน้อยนะคะ ดูแล้วเห็นเป็นตัวไหนเนาะ สังเกตดูตรงกลางนะคะ อยู่บนคำว่า รวยรวยนะคะ ปู่ท่านเมตตาขีดเส้นใต้สีแดงๆให้นะคะ ก็คือตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะ วิเคราะห์ดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ก็ดูไปดูไปสบายๆนะคะ ไม่กี่หางไม่กี่เม็ดนะคะ น้อยตัวดีนะคะท่านผู้ชมสบายๆนะคะ ท่านผู้ชมก็อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่ดวงวาสนาของท่านผู้ชม ดูไปสบายๆใจเย็นๆนะคะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ วิเคราะห์ไปนะคะ อาจจะไปโดนใจกับท่านผู้ชมก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ ก็เขียนคอมเมนต์บอกด้วย เป็นการแบ่งปันโชคลาภนะคะ เป็นการแปลโชคลาภช่วยกันนะคะ เคยมีนะคะท่านผู้ชมเคยมีผู้ที่มีโชคลาภเกี่ยวกับยันตัวเลขนะคะ บางท่านบางคนก็ ถนัดในการดูยันตัวเลขนะคะ มีเซนส์ในการดูยันตัวเลข ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ขออนุญาตแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ในวันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ ตรงกับวันปีใหม่นะคะ ปู่ท่านจะเปิดรับแขกนะคะ ปู่ท่านจะเปิดทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจตามปกตินะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ในวันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ ปู่ท่านจะเปิดรับแขกเปิดทำพิธีต่างๆนะคะ สาธุขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ บารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมานะคะ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภตลอดไปนะคะ มะลิก็ขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ